โยมไม่ได้ ทราบพระสูตรตัวนี้ว่าผู้เจ้าเดรัจฉานบรรลุธรรมไม่ได้
ใช่ค่ะ
เขาเป็นเดรัจฉานไหมล่ะ คือต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยฟังธรรมยังไงก็รู้ไม่ได้
อืม
นาคครุฑพวกนี้เป็นเดรัจฉานหมดบรรลุธรรมไม่ได้ นะที่นาคปลอมมาบวชพระพุทธเจ้าก็บอกเจ้าเป็นเดรัจฉานบรรลุธรรมไม่ได้หรอก ธรรมะนี้มีประโยชน์สำหรับมนุษย์และเทวดา คืออย่างดีก็ได้แค่ได้สัมผัสที่ ที่ดี ซึ่งอาจจะไป ไปสู่สุคติ นะ
กลับค่ะ
ได้ไปพบที่ดีแต่เรื่องบรรลุธรรมเนี่ยยังบรรลุไม่ได้ นะแค่ได้ไปพบที่ดีซึ่งก็เหมือนกับที่พระเจ้าตรัสว่า สัตว์เดรัจฉานที่ตายแล้ว นะ จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยเท่ากับเศษดินปลายเล็บ เทียบกับดินในมหาปฐพี นะ จะไปเกิดเป็นเทวดาก็เท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกัน ดังนั้นเดรัจฉานที่ตายแล้วเกือบทั้งหมด ที่เท่ากับดินในมหาปฐพีจะไปเกิด ในนรกต่อไปเกิดเป็นเดรัจฉานต่อแล้วก็ ไปเกิดเป็นเปรตวิสัย นี่คือความมากนะ แต่ความน้อยคือหลุดมามนุษย์หลุดมาเทวดาเนี่ยได้แต่จำนวนน้อยเท่ากับเศษดินปลายเล็บ นะ ก็เป็นไปได้ในลักษณะอย่างนี้ แต่ไม่ได้ไม่ได้บรรลุธรรมเหมือนกับ กับมนุษย์ที่ได้ฟังธรรมก่อนสิ้นชีวิตเนี่ยจะละสังโยชน์ห้าได้เลย อืม